สวัสดีครับ และนี่คือช่วงวิเคราะห์หลังเกม PUBG โดยในเกมนี้คือเกมที่ผมเล่นแบบ Trio ทีม 3 คน ไปเจอกับทีมที่มากันแบบ Squad 4 คน และได้ที่ 1 ใน map ERANGEL ผมจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนั้น และเรา 3 คนชนะแบบทีม 4 คนมาได้ยังไง โดยเราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วง คือช่วงต้นเกม กลางเกม และ late game เริ่มจากเกมนี้มีผู้เล่นอยู่ 99 คน แบ่งเป็น 57 ผู้เล่นจริง และอีก 42 ตัวเป็นบอท พวกเรา 3 คนคือทีมหมายเลข 9 ครับ เลือกโดดลงพื้นที่ขอบๆของ Pochinki ซึ่งฟาร์มได้ไม่เท่าไหร่ก็ได้ปะทะเข้ากับทีม 18 ที่ Pochinki ทันที ซึ่งข้อมูลภายหลังทีมเบอร์ 18 นั้นคือบอทนั่นเอง โดยผมกับต่อซ่าสังหารบอทกันไปคนละตัว หลังจากเกมเริ่มไปได้ 2 นาทีกว่า airdrop ก็ได้ตกใกล้กับที่นี่พอดี แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบ ไม่มีวี่แววศัตรูที่จะมาชิง airdrop แม้แต่น้อย TPJ เลยได้เก็บ airdrop อย่างสบายใจและได้ปืนลูกซอง DBS มา ต่อมาในช่วงนาทีที่ 8 ของเกม พวกเรา 3 คนที่ยังอยู่กันที่หมู่บ้าน Pochinki ก็ได้เจอกับผู้เล่นเบอร์ 13 เข้า และผู้เล่นเบอร์ 13 คนนั้นก็ได้ยิง TPJ ล้ม แต่ผมที่อยู่ใกล้กันได้ออกมาช่วยทันและสังหารผู้เล่นเบอร์ 13 คนนั้นจนตาย
โอ้ไปโค้งออกมาไปโค้งออกมาหน่อย
ได้ปะภูมิได้ปะ หมดยังหมดยัง
แล้วต่อซ่าก็โดนผู้เล่นเบอร์ 13 อีกคนโผล่มายิงจากด้านหลัง แต่ต่อซ่าก็ยังรอดมาได้อย่างหวุดหวิดและได้ปะทะกัน
มาแล้ว
3 ต่อ 1
มีตรงกูตรงกู
เมื่อพวกเราตั้งหลักกันได้ ก็ได้จากการบุกบ้านผู้เล่นคนนั้นที่เข้าไปแอบอยู่ แต่เอมโมนี่มาเล่นระเบิด แล้วปาใส่ต่อซ่าจนน็อก และกำลังหนีไปบ้านอื่น แต่ TPJ ครับได้เห็นก่อนแล้วก็สังหารผู้เล่นคนนี้ไปด้วยปืน DBS จนตาย ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทีมอื่นในพื้นที่อื่นกันบ้าง ในช่วงต้นเกม พื้นที่หลักที่มีการปะทะระหว่างผู้เล่นด้วยกันมีทั้งหมด 5 โซนคือ Pochinki ลูนและโบทยาร์ด สคู ยัสนายา โพยานา และลิโพกา ซึ่งพื้นที่ Pochinki ผมได้เล่าไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่ ทีนี้เรามาดูต่อกันที่พื้นที่สคูกันบ้าง พื้นที่สคูนั้นทีม 13 ยังมีอีก 1 คน แม้จะโดนพวกเราเก็บไป 2 แล้ว แต่เพราะว่าทีมนี้มากัน 3 คน และมี 1 คนที่แยกไปลงคนเดียวแถวสคูทำให้ผู้เล่นคนนั้นปะทะกับทีม 12 ที่มากัน 4 คน แม้ผู้เล่น 13 เพียงคนเดียวจะยิงเบอร์ 12 คนหนึ่งน็อกไปได้ แต่กำลังคนที่มากกว่าทำให้ผู้เล่นเบอร์ 13 คนนั้นไม่สามารถสู้ได้ พร้อมกับผู้เล่นอีก 2 คนที่ก็กำลังปะทะกับทีมเบอร์ 9 อย่างโหดในเวลาเดียวกันพอดี ทำให้ตี้เบอร์ 13 ถูกกวาดล้างยกทีมครับ ซึ่งทีมเบอร์ 12 คือทีมที่พิชิตลอสฮอกและสคูมาได้ในแมตช์นี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทีมเบอร์ 12 ได้ลงพื้นที่ลอสฮอกส่วนพื้นที่สคูนั้นมีทีม 4 และทีม 6 ลง ทีมเบอร์ 4 ที่มากัน 4 คนสามารถจัดการกับทีมเบอร์ 6 ที่มากัน 3 คนยกทีมได้ แต่ก็โดนทีม 12 ที่มาจากลอสฮอกเข้ามาแจมและกวาดล้างทีมเบอร์ 4 จนหมด ก่อนจะสังหารผู้เล่นทีมเบอร์ 13 ที่แยกมาลงบริเวณนั้นคนเดียวจนเป็นทีมเดียวที่เหลือในพื้นที่สคูไกลกันนั้นในพื้นที่ลูและโบทยาร์ด มีทีมที่ลงด้วยกัน 3 ทีมคือทีม 5 2 คน ทีมเบอร์ 10 4 คน และทีมเบอร์ 15 1 คน โดยทีมเบอร์ 15 เนี่ยเขามากัน 3 คน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยลงคนละพื้นที่กันเลย คือโบสยาร์ดฟาร์ม และลิโพกาโดยสำหรับพื้นที่นี้ แม้ทีมเบอร์ 5 จะมากันแค่ 2 คน แต่ก็สามารถจัดการกวาดล้างทีมเบอร์ 10 ที่มากัน 4 คนไปได้อย่างราบคาบครับ ต่อมาในพื้นที่ยัตนายาโพยานามีผู้เล่นจาก 3 ทีมด้วยกันที่เลือกลงในพื้นที่นี้ ได้แก่ทีมเบอร์ 2 ทีมเบอร์ 7 และทีมเบอร์ 11 ทีมเบอร์ 2 มากัน 4 คน จัดการทีมเบอร์ 7 ที่มากัน 3 คนไปได้อย่างสบายๆ พร้อมกันนั้นก็ได้ปะทะกับทีมเบอร์ 11 ที่มากัน 4 คนเหมือนกันในเวลาไล่เลี่ยกันไปด้วย โดยทีมเบอร์ 11 โดนทีมเบอร์ 2 ฆ่าไป 1 คนตั้งแต่นาทีที่ 2 ของเกม จากนั้นทีมเบอร์ 2 ก็ไปจัดการกับทีมเบอร์ 7 ทั้ง 3 คนจนหมด แล้วมาสู้กับทีมเบอร์ 11 ที่เหลืออยู่ 3 คนจนทีมเบอร์ 11 ตายจากการปะทะไปอีก 2 คนครับ โดยที่ผู้เล่นจากทีมเบอร์ 2 แม้จะมีโดนน็อกไปบ้าง แต่ก็ยังไม่มีใครตายจากการปะทะสักคนทำให้ทีมเบอร์ 11 ตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียงคนเดียวครับ ต่อมาในพื้นที่ลิโพกา ทีมเบอร์ 8 ที่มากัน 3 คนสังหารทีมเบอร์ 15 ที่แยกลงพื้นที่นี้คนเดียวไปได้ ส่วนที่เหลือไม่มีการปะทะกันระหว่างผู้เล่นด้วยกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่นับการสู้กับบอทไม่งั้นมันคงจะยิบย่อยเกินไป จบช่วงต้นเกม เหลืออยู่ 35 ผู้เล่น หรือ 12 ทีมที่เหลืออยู่ในแมตช์นี้ หมายความว่าในช่วง 8 นาทีแรกของเกม มีทีมโดนกวาดล้างไปแล้วทั้งสิ้น 5 ทีมด้วยกัน เข้าสู่ช่วงกลางเกม ทีม 12 ที่ไปชี้พื้นที่สคูลมาได้ ได้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่ไปฟาร์มในหมู่บ้าน กับกลุ่มที่ขับรถลาดตระเวน พวกเรา 3 คนที่ขับรถมา ได้มีการขับรถไล่ล่ายิงปะทะกันเกิดขึ้น
จะระเบิดแล้ว
สองคนนั้นขับรถไปหาอีก 2 คนที่อยู่ในหมู่บ้าน หนึ่งในนั้นใช้ปืน AK47 ยิง TPJ ล้มครับ แต่ต่อซ่าก็ยิงล้มไป 2 คน และเข้าไปซ้ำหนึ่งในนั้นจนตาย ส่วนผมวิ่งเข้าไปชุบ TPJ จากการน็อก
ว้าว
น็อกสอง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 มาน็อกสองมาน็อกสอง
ฮิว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 
ในบ้านในบ้านในบ้าน มันในบ้านเลย ไปไปไปมึงฮิวไว้มึงฮิวไว้
จังหวะนี้หนึ่งในคนที่ล้มและยังไม่ตายคลานเข้าไปในบ้าน ต่อซ่าไม่รอช้ารีบวิ่งอ้อมเข้าไปบ้านหลังนั้น และจากการเก็บผู้เล่น 3 คนที่มัวแต่ชุบเพื่อนอยู่จนหมดทีม กลายเป็นว่าทีมเบอร์ 12 ถูกเก็บหมดทุกคนด้วยฝีมือของต่อซ่า ต่อมาในพื้นที่ลูลากัตกา มีการปะทะกันทั้งหมด 3 ทีมด้วยกัน โดยทีม 5 ที่มีทั้งหมด 2 คนนั้น ถูกทีมเบอร์ 17 ที่มากัน4คนจัดการผ่านไปไม่ถึงนาที ทีมเบอร์ 17 ก็มาเจอกับทีม 16 และได้มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด และผู้ชนะก็คือทีมเบอร์ 17 แต่ว่าก็ได้เสียผู้เล่นไป 1 คนครับจากการเผชิญหน้ากับทีม 16 ต่อมาในพื้นที่ลอสฮอกผู้เล่นเพียงคนเดียวที่เหลือรอดจากทีม 11 ได้มีการปะทะกับทีม 2 ที่ยังเหลือสมาชิกครบ 4 คน แต่ด้วยความสามารถเฉพาะตัวของเขา เก็บทีมเบอร์ 2 มาได้ถึง 2 คนด้วยปืนสกาและระเบิดบลูโซน ก่อนที่ทีมเบอร์ 8 ที่จู่ๆก็ขับรถมาจากทางขวาของ map ขับผ่านท่ามกลางการต่อสู้ของทั้งสองทีมพอดีทำให้ทีมเบอร์ 8 โดนลูกหลงและหนึ่งในนั้นโดนทีมเบอร์ 2 ยิงตกจากรถ โดยความรักเพื่อนทีมเบอร์ 8 ที่ยังเหลือ 2 คนได้ขับรถกลับมาเก็บ blue chip ของเพื่อน และรีบออกจากพื้นที่ตรงนั้นอย่างทุลักทุเล ไม่นานครับ ทั้งสองทีมก็ปะทะกันอีกครั้งที่เนินเขา ผู้เล่นเบอร์ 11 จัดการน็อกผู้เล่นเบอร์ 2 ได้อีกคน แต่ยังไม่ทันได้ยิงซ้ำเขาก็ถูกผู้เล่นคนสุดท้ายของทีมเบอร์ 2 สังหาร และผู้เล่นทีมเบอร์ 2 คนนั้นที่ล้างแค้นเพื่อนมาได้กำลังจะไปช่วยเพื่อนที่น็อกอยู่ แต่ไม่ทันครับ เพราะว่าเวลานี้จุดที่พวกเขาอยู่นั้นเป็นพื้นที่นอก play zone ไปแล้วทำให้ผู้เล่นที่น็อกอยู่เลือดไหลหมดตัวจนตายทำให้ทีมเบอร์ 2 ที่ตอนแรกก่อนปะทะมี 4 คน แต่ตอนนี้กลับเหลือแค่เพียงคนเดียว ตัดภาพกลับมาที่ทีมเบอร์ 8 ที่ขับรถออกมาหลังจากเสียเพื่อนไป 1 คน เขาเลือกที่จะปักหมุดในพื้นที่ที่มีเสาสัญญาณ แต่เลือกมาชุบเพื่อนในจุดที่มีทีมเบอร์ 9 อย่างพวกผมอยู่ ซึ่งพวกเรากำลัง loot ของเก็บจากศพของทีมเบอร์ 12 อยู่ครับ เมื่อขับผ่านก็โดนพวกผมกราดปืนยิงใส่รถทันที
เฮ้ยมีรถมา เฮ้ยนี่ เร็วเร็วเร็วปาระเบิดปาระเบิดไป
แต่คนนั้นก็ยังเลือกที่จะตรงไปอย่างเสาสัญญาณ แล้วปา smoke เพื่อพรางตัวแล้วชุบเพื่อนครับ พวกเรา 3 คนรีบวิ่งบุกไปหา มีการปะทะเกิดขึ้น โดย TPJ เก็บหนึ่งในเบอร์ 8 มาได้ด้วย
สวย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  <laughs> เยอะเลย
ส่วนทีมเบอร์ 8 อีกคนที่ชุบเพื่อนสำเร็จ ก็ได้ซุ่มยิงผมจนเลือดเกือบหมดหลอด แต่ว่าไม่ตายและหมอบหลังรถที่พวกนั้นขับมา แต่ว่าคงเพราะทีมเบอร์ 8 นั้นปา smoke เยอะไปหน่อย แม้ว่าจะพรางตัวเองได้ แต่ก็ทำให้ไม่เห็นตำแหน่งของ TPJ ที่อยู่ใกล้ผมพอดี คงกะจะมาซ้ำผมที่โดนยิงไปหลายนัด แต่โดน TPJ ยิงลูกซอง DBS ร่วงไปซะก่อนทำให้ทีมเบอร์ 8 หมดตี้บีทีม และเพื่อนก็ไม่ได้เกิด
เออ เห็นเลยคน
ส่วนพื้นที่อื่นๆ
เฮ้ย
ไม่มีการปะทะระหว่างผู้เล่นครับ และมีอยู่ทีมหนึ่งที่ไม่รู้ทำอีท่าไหน ตอนแรกมีอยู่ 4 คน แต่ฆ่าตัวเองตายไป 1 คนจนเหลือ 3 คน ทีมนั้นคือทีมเบอร์ 1ครับ อยู่ทางด้านซ้ายสุดของ map และเป็นทีมที่ปะทะกับบอทหลายครั้ง แม้หนึ่งในสมาชิกทีมโดนบอทสังหาร แต่ก็ถูกเพื่อนใช้ blue chip คืนชีพกลับมาได้เป็น 3 คน จบช่วงกลางเกมเหลือเพียง 16 ผู้เล่น หรือ 7 ทีมที่ยังเหลืออยู่ในแมตช์นี้ครับ แทบจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยจากผู้เล่นที่เหลือในตอนที่จบช่วงต้นเกม เข้าสู่ช่วงนาทีที่ 20 ของเกม หรือช่วง late game แล้ว ต่อซ่าเจอผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่คนเดียว เลยเรียกพวกเราให้ขับไปบวก ผู้เล่นคนนั้นคือผู้เล่นทีมเบอร์ 15 แน่นอนว่าถูกพวกเราสังหารจนตาย
เออโอ้โหเหี้ย
แต่ยังไม่จบแค่นั้นทีมเบอร์
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
1ที่เห็นว่ามีการปะทะเกิดขึ้นตอนที่พวกเรามาจากการเบอร์ 15 เลยขับรถมากัน 3 คนหวังจะเล่นงานพวกเรากลับกลายเป็นว่าโดนพวกเราเก็บไปคนละคิวไปเลย
มีรถมา มีรถมามีรถมา
เฮ้ยมีรถมา
มีรถมา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นอีกครับ ทีมเบอร์ 2 ที่เหลือคนเดียว ได้เข้ามาใช้จังหวะที่พวกเราเพิ่งสังหารทีมเบอร์ 1 ไป และกำลัง reset ตัวเอง ยิงผมด้วยปืนคา98จากระยะไกลจนหมวกกระเด็น ผมน็อกล้มลงแต่เพื่อนๆยิงสู้กลับทำให้ทีมเบอร์ 2 เห็นท่าไม่ดีเขารีบตัดสินใจถอยหนี ซึ่งทีมเบอร์ 2 ก็ได้เอารถมาด้วย เลยหนีไปได้อย่างง่ายๆ พวกเราเลยตามไปไม่ทันและก็ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
ไปมึงชุบเพื่อนไป มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเอาแม่งเลยขึ้นรถไปเอาแม่งเลย ตรงไหนหลังไหนเอาตรงไหนอะไม่ใช่ตรงนี้
ขณะเดียวกันวงที่เริ่มแคบขึ้นเรื่อยๆ ทีมเบอร์ 17 ที่ขับรถลาดตระเวนด้วยความมั่นใจ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยเก็บมาแล้ว 2 ทีม คือทีมเบอร์ 5 และทีมเบอร์ 16 ก็ได้มาเจอกับสมาชิกทีมเบอร์ 14 พวกเขาเห็นทีมเบอร์ 14 กำลังกวนวิ่งเข้า play zone ทีมเบอร์ 17 ที่มากัน3คนรถคันเดียวกัน ขับรถเหยียบหนึ่งในสมาชิกทีมเบอร์ 14 ที่กำลังหมอบยิงอยู่จนน็อก แต่พวกเขาครับก็ถูกหนึ่งในผู้เล่นเบอร์ 14 ยิงสวนกลับไปด้วยปืน MP5 จนน็อกตกจากรถไปคนหนึ่ง ทีมเบอร์ 17 ที่ไม่มีทางเลือก ต้องไปต่อแล้วทิ้งเพื่อนเอาไว้ผู้เล่นทีมเบอร์ 17 ที่เหลือ 2 คนตัดสินใจมา reset ตั้งหลักในวง play zone ส่วนทีมเบอร์ 14 อีก 3 คนที่เหลือตะเกียกตะกายวิ่งเข้าวง play zone ให้ไวที่สุด แต่หนึ่งในนั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันน็อกวงไปก่อนเรียบร้อย เพื่อนก็ช่วยไม่ทัน พวกผมทีมเบอร์ 9 ที่เห็นรถจอดไกลๆยังไม่เห็นคน ตั้งใจว่าจะขับเข้ามาเช็คคนก่อน แล้วก็ได้พบกับทีมเบอร์ 17 ครับที่ขับรถมาจอดก่อนหน้านี้ไม่นาน จนเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น จบด้วยทีมเบอร์ 17 โดยพวกเรากวาดล้างไปอีกหนึ่งทีม
เอ้ยเอารถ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  ห้องน้ำมีหลังห้องน้ำมีไหม เอ้ย เอ้ยไม่ไอ้ภูมันมีอีกในห้องน้ำในห้องน้ำในห้องน้ำมีอีกในห้องน้ำมี ห้องน้ำมี
ทีมเบอร์ 14 2 คนที่รอดจากการบุกเข้าวงมาได้ ได้ปาระเบิดและยิงไปทางพวกผม แต่ถูกทีมเบอร์ 3 ยิงด้วยปืน M16 จากระยะไกลและเก็บ double kill กวาดล้างทีมเบอร์ 14 ออกไปได้อีกทีม
ใครยิง
ซึ่งทีมเบอร์ 3 มาแค่คนเดียวตั้งแต่เริ่มเกม เขาเป็นคนเดียวใน 17 ทีมที่มาแค่คนเดียวครับ ย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่นาน ตัดภาพมาที่ทีมเบอร์ 2 ที่หนีมาจอดทุ่งหญ้า ก็ได้ใช้ระเบิดสังหารสมาชิกทีมเบอร์ 15 ที่เหลือคนสุดท้ายตายไป ทีมเบอร์ 15 เป็นอีกทีมที่ถูกคัดออก สถานการณ์ตอนนี้เหลือแค่ 3 ทีมกับอีก 5 คนเท่านั้น คือทีม 9 อย่างพวกเรา 3 คน และทีม 2 กับทีม 3 อย่างละคน พวกเราค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่ามีทั้งรถและกำลังคนที่มากกว่า 23 นาที 50 วินาทีของเกม เข้าสู่ช่วงตัดสินสุดท้าย พวกเราขึ้นรถและให้ต่อซ่าขับหาคนที่เหลือ จนได้เจอกับทีม 2 เข้า พวกเราได้พุ่งรถเข้าใส่ทันที และ TPJ ได้ใช้ปืนลูกซอง DBS ยิงจนตาย ผู้เล่นทีมเบอร์ 3 ที่เห็นเหตุการณ์ปะทะทั้งหมดจากไกลๆ ก็คงมีร้อนๆหนาวๆกันบ้าง แล้ว play zone ก็กำลังบีบมาทางเขาพอดี ผู้เล่นทีมเบอร์ 3 คนนี้ต้องรีบวิ่งลงจากเขาแล้วหาที่ซ่อน แต่ว่า map มันก็โล่งซะเหลือเกิน โดนพวกเรา 3 คนเห็นจนได้
แค่ตัวเดียวตัวเดียว หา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 
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
พวกเราทีมเบอร์ 9 ชนะเกมนี้ไปแบบไม่มีทีมไหนสู้เราได้เลยครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเต้ยโคตรโหดอ่ะ <laughs> แล้วได้ปืนที่ตัวเองแบบไอ้นี่เลยชอบเลย เฮ้ยตึงว่ะ
ยี่ปืน airdrop โคตรแรงเลยไอ้สัตว์
และนี่คือสถิติของทีมเราในแมตช์นี้ เริ่มจาก TPJ เก็บไป 8 kill ยิงน็อกไป 4 damage รวม 466 damage และถูกคนอื่นยิงน็อกไป 2 ครั้ง ส่วนต่อซ่านั้นเก็บไป 6 kill ยิงน็อกไป 5 damage รวม 793 damage ซึ่งในจำนวนนี้ฆ่า bot ไป 1 ตัว และโดนน็อกไป 1 ครั้งครับ และ Nopphumz หรือผมเอง แมตช์นี้เก็บไป 4 kill ยิงน็อกไป 2 ครั้ง ทำ damage รวม 300 damage ซึ่งในจำนวนนี้ผมฆ่า bot ไป 1 ตัว คือช่วงต้นเกมใน Pochinki นั่นเอง และโดนยิงน็อกไปทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน และนี่คือ What If หรือจุดเปลี่ยนของเกม หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ดังนี้ครับ เริ่มจาก What If ที่ 1 หากทีม 2 ที่เหลืออยู่ 2 คนไม่รีบชุบเพื่อนที่น็อกอยู่ แต่เลือกที่จะยิง cover หรือดักยิงต่อซ่าที่กำลังวิ่งเข้ามา พวกเขามีโอกาสที่จะน็อกต่อซ่าก่อนที่จะถูกกวาดล้างทั้งตี้ หากเป็นเช่นนั้น ทีม 9 อย่างพวกผมจะเสียเพื่อนไป 1 คน และเหลือ 2 คนในการสู้ 2 ต่อ 3 ซึ่งจะทำให้โอกาสชนะทีมผมลดลงอย่างมาก และลดความได้เปรียบในช่วงกลางเกม What If ที่ 2 หากทีม 2 รอดหมดจากการปะทะกับทีม 11 จากข้อมูลเราทราบกันว่าทีม 2 เสียคนไปทีละคนจากการสู้กับทีม 11 ที่เหลือผู้เล่นอยู่เพียงคนเดียว ลองคิดดูว่าหากทีม 2 ไม่เสียใครจากการปะทะครั้งนี้ หรือเสียผู้เล่นไปแค่คนเดียว ทีม 2 จะกลายเป็นภัยคุกคามใหญ่ในช่วง late game อย่างแน่นอน What If ที่ 3 ทีม 17 เลือกที่จะเข้าวงและสู้อย่างใจเย็นแทนที่จะล่าทีม 14 นอกวง หากทีม 17 ตัดสินใจเข้าวงอย่างรวดเร็วและเลือกจุดที่ดีในการสู้ เมื่อทีม 9 อย่างพวกผมเข้ามาเช็คพื้นที่ จะเป็นการดวล 3 ต่อ 3 ทันที ซึ่งหากไม่มีการปะทะนอก play zone ของทีม 14 มันก็จะทำให้ทีม 4 ทั้ง 4 คนรอดตายเข้าวงมาได้ครบทุกคนอีกด้วย และเกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย บอกตรงๆว่าตอนที่เล่นนั้นไม่ได้มีแผนอะไรหรอกครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าแผนในหัวพวกเราอย่างเดียวคือ ขับรถไล่ล่าหาผู้เล่นอื่นไปเรื่อยๆแค่นั้นเลย แต่พอมาดูและวิเคราะห์จากข้อมูลย้อนหลัง ผมถอดบทเรียนหลักๆ ที่ใช้ได้จริงออกมาได้ 3 ข้อครับ ข้อที่ 1 รถคือตัวกำหนดจังหวะเกม ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางครั้งการขับรถก็อาจเป็นการเปิดตำแหน่งให้ทุกคนรู้ เพราะมีเสียงที่ดังและขนาดที่เป็นจุดเด่นที่สามารถถูกมองได้ง่าย แต่จากคลิปนี้เราจะเห็นเลยว่ามีหลายทีมด้วยกันที่ใช้รถในการบุกเข้าวง หรือเคลื่อนพลไปอย่างพื้นที่ต่างๆอยู่หลายทีม
เฮ้ยมีรถมา
รวมถึงใช้ในการปะทะระหว่างผู้เล่น ไม่ว่าจะทีม 2 ทีม 8 และทีม 12 ที่ใช้รถในการขับหนี รวมถึงทีม 1 ทีม 17 และทีม 9 อย่างพวกเราที่ใช้รถในการไล่ล่าและปิดเกมไปได้หลายทีม
ไปเอาแม่งเลยพี่โดดไปเอาแม่งเลย เอารถเอารถเอารถ ห้องน้ำมีแล้วห้องน้ำมีไหม
เราจะเห็นได้เลยว่าในเกมนี้ทีมที่ไม่มีรถมักจะเสียเปรียบและโดนวงน็อกไปอย่างง่ายๆเหมือนอย่างที่ 14 ที่วิ่งไม่ทันและโดนน็อกวง ข้อที่ 2 จัดลำดับความสำคัญก่อนช่วยเพื่อน การจัดลำดับความสำคัญในการชุบ ตรงนี้แหละคือจุดเปลี่ยนที่ทีม 12 พลาดไป พวกเขามีกัน 4 คน แต่พอเพื่อนล้ม ทุกคนกลับโฟกัสเพื่อนที่กำลังน็อกอยู่กันหมด จนโดนต่อซ่าวิ่งอ้อมบ้านเข้ามา แล้วโดนยิงกวาดล้างจนหมดตี้ จำไว้เลยครับว่าถ้าไฟยังไม่จบ การ cover สำคัญกว่าการรีบชุบเพื่อนที่น็อก เพราะถ้าคนที่ยังยืนอยู่โดนยิงร่วงไปอีก มันก็จบเห่เลย ซึ่งการชนะทีม 12 ตรงนี้ทำให้เรามั่นใจในการเล่นแบบสไตล์บุกแหลกมากขึ้นไปอีก ข้อสุดท้าย ปืน Airdrop ไม่ได้มีแค่ AWM ใครๆก็รู้ว่าการไปเก็บ Airdrop นั้นมันอันตราย แต่หากปลอดภัยที่จะเก็บแล้ว นอกจากเกราะ 3 และหมวก 3 มันก็ยังมีอาวุธที่โคตรโหดอยู่ด้วย ผู้เล่นบางคนอาจมองหาแต่ AWM แต่ TPJ เลือกปืน DBS ที่เจอใน Airdrop มาใช้ และนี่คืออาวุธแห่งการปิดเกมของเขาในแมตช์นี้ TPJ ใช้ DBS ในการสังหารผู้เล่นไปมากถึง 8 คิว ซึ่งเป็นคิวทั้งหมดที่เขาทำได้ในเกมนี้เลย นั่นพิสูจน์แล้วว่าปืน DBS มันเด็ดจริงๆ และนี่คือแผนผังการฆ่าสรุปเกมนี้ที่ผมทำขึ้นมา โดยวิเคราะห์จากข้อมูลของทุกทีมในเกมไม่นับบอท ในแมตช์นี้ทีม 9 ของพวกผมจัดการผู้เล่นไปมากถึง 8 ทีมด้วยกัน รองลงมาคือทีม 2 ที่จัดการผู้เล่นไป 4 ทีม และต่อมาคือทีม 17 และทีม 12 ที่จัดการไป 3 ทีมกับ 2 ทีมตามลำดับ ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับการวิเคราะห์เกมที่ได้ที่ 1 หากชอบคลิปแบบนี้กดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องผม โดยไฮไลท์ของแมตช์นี้ผมเคยอัปโหลดบนช่องไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกที่มุมขวาบนตอนนี้ได้ครับ และผมยังเคยทำคลิปวิเคราะห์เกมที่ได้ที่ 1 อีก 2 เกม คือเกมที่เล่นโซโล่แล้วได้ที่1 map ERANGEL กับเกมที่เล่น squad แล้วได้ที่1 map Sanhok ลองดูในช่องผมได้ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมา จนตอนนี้ผมเดินทางมาถึง 155 sub แล้ว ขอบคุณจริงๆครับ ทุกคอมเมนต์ ทุกยอดวิว และทุกการกดไลค์ คือกำลังใจในการทำคลิปต่อไปมากๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ